อืมพี่น้องพี่น้องพี่น้องค่อยอ่อนสอนค่อยอ่อนสอนค่อยอ่อนสอนเขาเจ้าขี่จักรยานเลี้ยงเที่ยวก็หลายใช่ดีใช่ไหมเออทำก็เลี้ยงนะเพื่อนเป็นยังนะ
อย่างบ่ได้ทางค้างกับมอเตอร์ไซค์ทางค้างกับจักรยานยนต์จักร
โอ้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 
จังได๋
สิเฮ็ดดีใช่ไหมคือเฮ็ดงามใช่ไหมพ่อเหยาอาลัดกับพี่น้องเขาเจ้าพากันไปได้เนาะนี่นะ ปาดบีแข่ง บีแข่งบักใหญ่ เป็นมัดเป็นมัดแต่เตะกาล้นดีฮะวะเนาะ หัดอิงติง โอ้ยใส่สุดหัดนังซี่ห้ามคือสิโอปอเอเปะดี โอ้ยเขาเบิ่งข้างล่างนะเขาเบิ่งข้างล่างนะพี่น้องพูดนะพูดนะพูดนะเห็นบ่อืมโอ้ยอยากย้อนกลับไปเด้อน้องเอ้ย เออทางน้ำมอเตอร์ไซค์บัดนี้เห็นจักรยานแล้วเห็นมอเตอร์ไซค์บัดนี้มอเตอร์ไซค์โอ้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 ยคอยไปคอยมาเด้ออีพ่ออีแม่กูเอ้ยหลายคันตึบ อืมพากันไปได้เนาะคือเป็นยุมเป็นยุมเป็นปุ่มเป็นเป่าใช่ปะ คอยไปคอยมาขับรถขับลานะ เออ ฟ้าไปตายยังกระดกกระเดีย โอ้ยพูดนะพูดนะพูดนะมันโค้งอะมันโค้งอะไรอีพ่ออีแม่กูเอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ โอ้ยตอนจักรยานเขาบ่ได้ขยายคืนนี้เนาะขยายคืนนี้ก็สิเห็นใหญ่ๆอยู่ อืมสิละพี่น้องขับรถนะ เพิ่นเฮาบ่เร็วเพิ่นก็เร็ว เฮาบ่เมาเพิ่นก็เมาฉะนั้นขับรถขับลาคอยไปคอยมา แต่อย่าผู้ใดเสี่ยงได้มันใครนะใครตา <laughs> ขับรถขับลานคอยไปคอยมาคันได้จอดแซงเบิด คันบ่แซงแสดงว่าจะจอดเป็นงูเขาซั่น พ่อคอยบอกนะ
เขายังมาแซงอันนี้วิ่งแล้วก็ขี่รถยางอายา
เนาะ
ไปตามไปส่วนเขา
เออสิแซงก็สิแซงยากมันไล่คันไล่คัน
ไล่ แล้วก็
เออ
แซงขึ้นไปเจอขึ้นไปแล้วก็โอ้ตาย
เนาะ
เอา พากันมาในมวนกันนะนะ
เอาก็ก็มักม่วนเนาะ
ก็มวนนะแนวเรา คันมันมีวุฒิภาวะมันฮู้จัก
มันจะมีวุฒิภาวะจั่งใดเขาบ่เป็นสวนะ
เราระมัดระวังอะไร โอ้ยสวก็บ่มีวุฒิภาวะสวน่ะมันคิดบ่เป็น
อย่า เจ้าว่าไรสวเจ้าว่าสมาชิกวุฒิสภานึ
แล้วแต่แล้วก็บ่ได้เอ่ยชื่อ
บ่เด้อค่อยว่าคนสูงวัยพุทธสวนะเด้อ
โอ้ยค่อยว่าตรงๆรถ บ่ได้ออมค้อม
ค่อยบ่เกี่ยวค่อยนอนหนา
บ่ได้เกี่ยวกันละ เพราะเนี่ย
เดี๋ยวเราอย่างมอเตอร์ไซค์ฟะ มันจะไปเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันเว้าซื่อๆมือนะอย่าชี้ไปขับรถนะ
เนี่ยความวาน เออ
โอ้บ่เฮ้ย
ขับรถมันเต็มถนนหนทางมันแซงก็บ่ได้
เออมันแซงบ่ได้เนาะ
ก็บ่ เออมันก็บ่เอาของธรรมดาละก็บ่แซงแล้วมันเป็นเส้นทึบ
เออ
แต่ว่าก็ให้พากันระมัดระวังลูกหลานขับรถขับลากันไปกันมานะน้อยเอ้ย
ผู้ยักแซงเพิ่นก็แซงบ่ได้แนวสุมโตไปเป็นกลุ่มเหยาอลาดใช่ไหมนะ
เออ
สิเพิ่นมาขับนำก้นโตก็บ่แม่นโตเป็นมอเตอร์ไซค์เฮารถใหญ่เฮาก็ยักไปไหว โอ้บ่เห็นว่าก็ได้
ว่าแนวเนาะมาเว้าตรงๆร้อนๆคือพวกพอลุงฟ้าวน้อย
เออ
ไปเป็นพิธีกรนี่บ่ทันโอ้ตายบ่แม่นเขาจะมาฮอดกันมันแล้วที
เออเว้ยเฮ้ย
เออ
แล้วโต
เข้านั้นไปเที่ยวเฮานั้นไปหาเงิน
เออ
เออ
คันว่าขี่ เอฟ เอฟ เล่น นำไล่ห่างว่าว่าดีอันนี้มาตีเต็มเลนนะสิเลแซงก็แซงบ่ได้
เออ แบ่งแบ่งกันในพลละเลนลูกละอีพอ
เออเออเอาให้พอ
เอาพลละเลนพลละเลนอีเนาะเอ้ยโอ้ย
ให้พอตู้แซงซะพอตู้แซงซะตะเลต้นพอตู้แหน่
ไอ้พ่อใหญ่ พอฟาวพอฟาวลูกละพอฟาว
โอ้ย โอ้ย ไง
ครับดีๆเด้อตัวว่าน้อยโอ้ยห่อข้าวห่อน้ำมากินน้ำจีนน้ำมันยังมีกระเพาะเมียงเอา หัวจักความเนี่ยมันยังมาหัวจักแตงมากินเป็นเทะ
ห่อเจียห่อ
โอ้ห่อเสื้อห่อผ้าพ่อ
บ่มีผู้ใดห่อเข้าใจ
เออว่าแม่มันห่อเข้ามากินน้ำ เออ อืม
เออเออ
คักพวกตัว เออ
เขาบ่ได้ไปเที่ยวดอกเขาเบิ่งส่งแล้วนะ
ไปยัง
ไปหาเก็บเห็ดเพาะนี่นะ
เอามาสั่งว่าจะ
ให้อยู่หากินก็เด็กน้อยเสมอนี่นะ
เอ อยังหูจักความเดี๋ยวหากินซอยพอซอยแม่นะเนาะเนาะ
เออ
เออพอได้ประหยัดค่ากับข้าวกับน้ำเออโอ้ยดีแท้ว่าหูจักความได้ละเอ้ย
ว่า
เอาแล้วสุดยังมาหาแต่ทางนี้นะทางเมืองเลยบ่จิ๊บเบิ้ลยังมาไล่เลยสุกว่า
เลยก็มาได้หลาย
โอ้มันไล่เนาะ
เออ
เบิ่ง เบิ่งมันพูดน้อยนี่ก็มานำมูแล้วมันทันมูบ่เนี่ยไปฝาไป
อีเปห่างลัง อ่านกระเป๋าโดเรมอนเนาะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้มาแล้วแน่บ่เห็น
ห่อเข้าเนี่ยนะค่อยว่านะนี่นะทางนั้นมันต้องห่อเข้ามากินเนี่ย ค่อยว่านะ
จอดท่ามบางเปียง
มาแต่บ้านได้น้อยลูกละ
บ่ได้ยิน
ฮะ
เจ้าอยู่ข้างนอก
จอดรถท่ามันเนี่ยตัวเขาโคกไปลูกไป
เป็น
ไป
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มปั่นปลาลูกคอกเนาะ
เออมาเป็นหมู่เป็นหมู่
แต่กลุ่มไล่คันแล้วอยู่ข้างล่างไล่คันแล้ว
พากันเฮ็ดงานเก็บเงินจังนี้เนี่ยสอบเบิ่งเนี่ย
อืม อันนึง
เออพากันเฮ็ดงานเก็บเงินเก็บคำตลอดปีตลอดแรง เก็บเงินเก็บคำตั้งใจมาเที่ยวงานเนี้ยโดยเฉพาะเมื่อเนี้ย
เอออันนึง
เออเขาแน่นอนเขาบ่ได้ขอเงินพอเงินแม่หรอกเนี่ยค่อยสอบเบิ่งนะเขาเบิ่ง
เจ้าคือฮู้นำเขานะ
เออ อันใดก็
เจ้าคือฮู้นำเขา
เอาค่อยคิดว่าซื่อๆค่อยเดาไปซื่อๆนี่แนว พ่อผู้พ่อผู้แม่บ่ได้ยากน้ำเนี่ย
อื
ฮู้จักความเด็กน้อยซุมื้อเนี่ย
ม อื
อืม
ม
เก่ง การเรียนการศึกษาก็ดี
อืม
ไปแน่บ่ไปแน่มันก็ผ่านนี่ล่ะสอบเบิ่งมันก็เก่งว่าคนน่ะ
อืม
แต่สมัยค่อยเรียนนะไปซุมือค่อยกระตกจนว่าสอบตกจนว่าค่อยนะ ติดส้นติดหลอดคณะค่อยไปซุมือลี
อืมอัน
เด็กน้อยซุมือนี่ไปแน่บ่ไปแน่คาดแน่อันนั้นแน่มันผ่าน
ผ่านเชยอ่ะ
โอ้ยมันสมองดีมันเอ๊ะมันได้กินนมกินหยังเนาะ
อื
เขาท่าเด็กน้อยซุมือเนี่ย
ม อืม
แล้วก็มีความคิดความอ่านก็
อืม
เออ มีความคิดความอ่าน บ่อยากใส่สุดเออ
บ่อยากใส่ชุดนักเรียน
บ่อยากใส่สุดนักเรียนอยากใส่
โอ้ย ผ่านลงก็บอกให้เขายืมชุดใส่ในเราเฮ้ย
บ่อยากใส่สุดนักเรียนก็ใส่สุดครูหลวงพ่อคือเมซี่พุ่นเนาะ
เนาะ
อืม
เริ่มอะไรทำไมคันนักเรียนบ่ใส่ชุดนักเรียน
อ่า
ต่อมาคันตำรวจบ่อยากใส่ชุดตำรวจเลยนะเขาสิแยกออกที่ผู้ใดเป็นตำรวจผู้ใดเป็นโจรนะ
โอ้แยกบ่ออก
ถ้าคุณหมอคุณพยาบาลบ่อยากใส่สูทเด้นะบัดยามเขาไปป่วยอยู่ตึกนะใส่สูทธรรมดามาผู้ใดมาฉีดยาเขาสิฮู้บ่น่ะ
ค่อยว่านะ
เออ
ผู้ใหญ่สมัยนี้นั้นสอนลูกสอนเต้าบ่คือสมัยพ่อสมัยแม่เฮาสอน
ต่อมา เออ
พ่อแม่ค่อยนี่แต่กี้นี่คำเดียว มึงบ่อยากเรียนหนังสือแล้วมึงไปตัดอ้อยพูนบ่ไหนพ่อแม่ค่อยอ่ะ
เออ
เอออันนี้ก็คือการนั่งบ่อยากใส่สูทนักเรียนก็ไปใส่สูทตัดอ้อยพูนลูก
อืมเป็นซั่นติ
อย่าเอออย่าลูกสวยทำมาหากิน
ว่ามันเป็นการช่วยผู้ปกครองประหยัดไม่ต้องเสียเงินค่าชุดซะนะอาแมนบ่
เออ อืม
มาไว้มันสิซื้อสูทแข่งกันเว้อ
เออเนี่ย
เนาะใส่สูทผู้นั้นใส่สูทแบบโอ้สูทนี่กูราคา สองพัน สูทนี่กูราคา สามพัน แข่งกันแล้วปะเนี่ย
มันหนักนะปันกุลาฮักนนนะ
พ่อแม่แห่งสิหาเงินซื้อสูทให้ลูกให้เต้าสิหาไว้เวอ
โอ้ย
โอ้
ข้าจังสันการองค์กรสิทธิมนุษยชนยังนะว่าที่ว่าคุ้มครองสิทธิยังนะ
เออ
อ๋อขาดสุดนะเด็กน้อยนะเด้อ
โอ้ยเนาะกันผู้ใดอยากเรียกร้องสิทธิ์เบิดบ่อยากใส่สูทประจำตัวเจ้าของเกิดมาค่ะหลวงพ่อกับแม่แม่ชีอยาก
เออ
บ่อยากใส่สูทได้นะ
มันก็บ่แม่นพระบ่แม่นหลวงพ่อแล้วเอ้ย
เอาก็อยากมีสิทธิมนุษยช้นคือกันเด้นะ
โอ ย มีก็มีโพดสิทธิมนุษยชนนี้เข้าใจยังผิดบ่สิทธิมนุษยชนนี้คือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นอย่างมีความสุขเคารพสิทธิเจ้าของเคารพสิทธิผู้อื่น
เออ
อย่าสุดไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเขา คิดหูคิดแต่โอ้ยรถเสียกันมาทางนั้นหายใจออกเลยแต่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 
เออเนาะเนาะ
มอเตอร์ไซค์โอ้ยลูกเอ้ยเฮ็ดจังไดโอ้ยสุอีฮอนดันซ้ายบ่สุญญา
แนวโอ้ย
ตายเฮ็ดจังได
เราไปกันเป็นกลุ่มโพสต์ว่าเฮ้ยก็ให้ผมประตูแซงแหน่เห็นว่าก็ได้
แสงบ่ได้ประตูแสงบ่ได้มันเป็นเส้นทึบอยู่
เอาแซงมากลุ่มนึงแล้วกลุ่มนึงอยู่ข้างหลัง
เออลายมันเนี่ยเป็นพันพุ่นเนาะ ไปลูกไป
แตกกลุ่มกันเนี่ยโอ้ยขันน้าพุ่นเป็นสาเลงบ่สาเลงก็เก่งจากนำน้าหมู
เออ นี่แนวผู้พ่อผู้แม่นั้นอย่าว่าเพิ่นดีใจเด้อลูกเด้อ
อืม
นอนอยู่บ้านบ่จะว่านอนหลับบ่แม่นี่นะ
อืมโอ้ยลูกกูไปเที่ยวเป็นซะได้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ คิดนำหอมๆมันแนว
อืม
หักเว้าบ่ได้ห้ามก็บ่ฟังเนี่ยนะเฮ็ดจังไดมันจักมาล่ะ
มันบ่คือแต่บ่คือแต่กี้คือเจ้าว่าละแต่กี้พ่อแม่เว้าคำเดียว
อืม เว้าคำเดียวตะกี้อะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ลูกเต้าเว้าคำเดียว
เออ
โอ้ตาก็ยักแสงบัดเนี่ย
โอ้ยแซงขึ้นมาแล้ว
มันสิแสงยากเด้ ทำไมซุมื้อนี้โอ้ย บ่คือเก่า
แต่กี้นี
ลูก
่ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ต้องไปให้ไปนาแนว
โอ้
ยามให้ยามนาล่ะ
เดี๋ยวนี้ไปบ่เป็นเจ้าว่า
เออ คัดโมเมนต์ยามให้ยามนาก็ไปรับจ้างตะกี้หาเงินไปโรงเรียนเอาเองก็
อืม อืม
เออพ่อแม่นะเอฟเสียเวียกใส่งานก็ เอฟลูกเอฟเต้านาฮัดนาฮัดให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นนะค่อยนี่รับจ้างตั้งแต่ค่อยอยู่ป สี่พุ่นเด้อ
โอ้คือกันนั่นแหละแต่ก่อนนะ
รับจ้างเกี่ยวบักถั่วเลี้ยงเขาจะจ้างกันผู้ใหญ่มือละ ห้าสิบบาทตะกี้นะ
อืม
ค่อยน่ะได้หนีบห้าบาทเขาว่าค่อยมือน้อย <laughs> เป็นเด็กน้อย เออ อันนี้
สมัยซุมื้อนี้โอ้ยลูกเต้าพ่อแม่เว้าบ่ได้
ได้เงินมาก็เออ ได้เงินมาก็
เว้าแน่ก็หน้าบูดลิกงิกลิกงิก
อันนี้
พ่อแม่ก็บ่อยากเว้าพ่อแม่
ได้เงินมาก็ โจงไว้ไปโรงเรียนนะว่า
เออ
โอ้ย
นี่พ่อแม่ก็บ่อยากเว้าเว้าก็ย้านลูกเครียดบัดนี้นะ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้
มันก็เลย
ยสิละสนตกสมัยพ่อแม่ประจกบุกเต้าพ่อแลกเขากินเพิ่นว่านะ
เออ มันก็อีตก
คันพ่อแม่เว้าบ่ม่วนแล้วลูกเต้าบ่เลี้ยงลิ
เออ
โอ้ย
มันก็อีตกกันคือเขาว่าแนวพ่อแม่รังแกฉันน่ะเนาะ
เออ
มันบอกมันสอนมาได้ก็เลยบ่บอกนะ
อืม
โยนภาระไปให้แต่ครูดีบ่เนี่ย
โอ้ยแสงได้แล้วสว่างวาบกูแล้วบัดนี้กว่า
โอ้ย ยามออกไปดูละ
ยับไอ้ประตูแสงซะ
ขี่คอมคอพูดลูกละเอ้ย
สี่เลนแล้วประตูแสงช้าให้เราก็ได้
เบิ่งรถเด้อลูกเด้อเบิ่งรถเด้อโอ้ย
บ่พอ พอไปแสงบักซาเล้งพอหัวหน้าหมู่น้ำซาเล้งนะเขาว่านะ
เออ โอ้ย
ได้บ่โอ้ยโค้งเนาะเอา
โค้งโค้งโอ้ย
เอาสิเหยียบก็ยากพี่น้อง
แล้วมันยังเอาซาเล้งมากินมันยังบอกไปส่งน้ำแข็งกันแล้วมันก็ได้
โอ้ยสวัสดีก็เด้อพี่น้อง
เอามอเตอร์ไซค์ยังคัดคือ ไอ้รถเนี่ยมาเป็นอย่างนั้นแล้ว เอามาช้างปิดแล้วแล้วเอา
เออเอาละคลิปนี้มาเพื่อนสู่พี่สู่น้องฟังผมยังทายก็เว้ากันไปสำหรับพี่น้องเอ๋ย
เออเออ
เต็มคลิปพอดีละเจ็ดนาทีแปดนาทีละ
เออเออ
พี่น้องป้องไปมีความสุขกันสุผู้สุขคนกินข้าวเซฟนอนหลับ
เออ
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ช่องเสียงอึ่งเที่ยวเลย
แล้วก็ บอกเอาซ่อนเอาลูกไผ่ลูกมันเด้อ
เออ
เออเอาไป
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า